จำ ดูละที่มัน
โอ้ รถคว่ำไปคว่ำมาบ่เซาบ่ขาดสายเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพี่น้องเพื่อนบ้าน สปป.ลาวนะครับ เมืองสะหวันนะเขตครับ เจริญคือกันครับ
พญานาค
พี่น้อง สปป.ลาว พู้น ครั้งแรกนะครับที่มานะครับ สุดลูกหูลูกตาครับ บรรยากาศดี ลมก็แฮงครับพี่น้องครับ พู้น รถก็คว่ำไปคว่ำมาอยู่นะครับ ทั้งรถขนส่ง ทั้งรถส่วนตัว เอา โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ